เอ๊ะอยากเจอว่ะ
อยากแก
มันตึงขนาดไหนวะ
มันถึงขนาดเลยวะ
แคนมึงมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
แก แกมีประสิทธิภาพหรือเปล่าวะ
นี่มีคนห้าวนะทุกคน
แต่คือมึงไม่ใช่ถาวรใช่ไหมเอออันนี้แหละได้ถาวรนะครับมาแล้วครับผมก่อนอื่นจะบอกเลยว่าขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นโรคกระเพาะหรืออะไรนะเพราะว่ามันปวดท้องทั้งวันเลยแล้วผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดอะแล้วคือโคตรปวดเมื่อยตัวนะครับแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยผมต้องรีบตื่นไปทำธุระอีกนะครับผมแต่ว่าผมเลือกที่จะอัดคลิปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไม่ต้องการอะไรเลยนะครับผมนอกจากกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กันนะครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวฟรีไฟทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม TAMMER กันอีกเช่นเคยวันนี้นะครับกลับเข้ามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับนี่เลยโครโน่นะครับผมหรือพี่คริสเตียโนโรนัลโดของเรานั่นเองนะครับเติมหนึ่งเพชรได้เน้นๆตัวละครใหม่นะครับผมนี่บอกเลยว่าเท่มากนะฮะ skill ชื่อว่าโคโนสเฟียนะครับสร้างสนามพลังป้องกันความเสียหายในขณะที่ skill ทำงานเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนจะสร้างโล่นะครับสร้างโล่ป้องกันความเสียหายแล้วก็ขณะที่มีโล่เนี่ยเราแล้วก็เพื่อนเราที่อยู่ในวงของเราเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเติมนะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับให้ถึงสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมทุกคนผมเติมเกมไปแล้วนะครับเติมแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะโครโน ซี อาร์ เซเว่น เองนะครับใช้ทันทีไปครับผมเย็ดแค่ โอ้โหโคตรหล่อเหลาแล้วก็เอาการมากเลยครับผมอ่า เรามาดูเซตนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเซตของเขานะครับผมยังไม่ปลดล็อกเซตนี้นะฮะเซตนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องรอมาขายในนี้นะครับหรือไม่เราก็ต้องอัพตัวละครให้เต็มนะฮะเราจะ level up ด้วยบัตรโอ้บัตรทองไม่มีใช้บัตร นี้ไปก็ละกัน
Don't trust me.
โอเคครับปลดมาแล้วนะฮะ
Trust me.
ผมจะไม่ปลดเวลสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าเวลสุดท้ายเนี่ยมันเปลืองเพชรนะฮะ อ่าเวลสุดท้ายเขาบอกว่าสร้างสนามพลังที่สามารถป้องกันความเสียหายหกร้อยโอ้โหหกร้อยนี่เยอะมากเลยนะครับคนที่อยู่ข้างในไม่สามารถยิงศัตรูที่อยู่ข้างนอกได้อะคนที่อยู่อ๋อเพื่อนที่อยู่ในวงของเราเนี่ยไม่สามารถยิงคนที่อยู่ข้างนอกได้นะครับผมก็คือเอาไว้ป้องกันเพื่อนแต่เพื่อนก็ไม่สามารถยิงคนอื่นได้นะครับเพราะว่าถ้ายิงคนอื่นได้ในขณะที่คนอื่นยิงไม่ได้เนี่ยมันจะเกรียนไปนะฮะในขณะที่เปิดใช้ skill เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเองสามสิบบอกเลยว่าไวมากนะฮะเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสนามพลังได้ความเร็วเพื่อนที่สิบห้านะครับผมผล skill เก้าวิ cooldown สี่สิบบอกเลยว่าเป็น skill ที่เกรียนนี่ครับคุณผู้ชมเราไม่มีชุดนั้นเราใส่ชุดนี้ก็ได้นะฮะหล่อเหมือนกันนะเนี่ยหล่อเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเล่นใน สี่ วี เอส สี่ rank กันก่อนเลย
ไหนวะ
โอ้โหทุกคนครับเข้ามาก็เจอทีมพูดคำหยาบโอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ
อะไรวะ ต่อแต่เป็นของจริงอื้อหือ
ต่อแต้มของจริงยึดแม่โอ้ยด่ากูอีก
แม่ น่าจะโหดจากสภาพแล้วต่อแต่ของจริง
อาจจะโหดรู้จักสภาพแล้ว
โหมาเป็นแคนเลยว่ะโอ้ย
โอ้มาเป็นเค
เอ๊ะอยากเจอว่ะ
อยากแก
มันตึงขนาดไหนวะ
มันถึงขนาดเลยวะ
แคนมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่า
แก แกมีประสิทธิภาพหรือเปล่าวะ
นี่มีคนห้ามนะทุกคน
มากับใครเนี่ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใครจะล่วงก่อน
อ่า นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมผมเปิด skill ไปแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยวะทุกคน
อะไรนะ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เบิร์นหมดแล้ว
เอาหนึ่งนะ
ไอเบอร์หนึ่ง
สวยนะ
ไอเบอร์หนึ่ง
ทำเลย
ไอเบอร์หนึ่งปากดีมาก กูชอบมึงว่ะเพื่อน
เฮ้ยเชี่ยไม่มีใครช่วยเลย
กูชอบมึงว่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ลืมไปว่า skill โครโนเนี่ย
เอาสองนะ
เฮ้ยมันเล่นไม่เก่งนะมันเล่นไม่เก่งจริงๆมันเดินเหมือนบอทเลย
มันไม่มีฮิวนะฮะ มันมันเล่นเก่งจริง
อุ้ยเชี่ยยิงมันดีเหลือตัวเดียวหมดเลยผมไม่อยากตาย
มันเลยมันยิงเหมือน bot เลย ยิงมัน ผมไม่อยากตายกูยิงให้เพื่อนผมไม่อยากตายกูยิงให้
ฮัลโหลเหลือเหลือตัวเดียวบนข้างบน
เอ้ยเข้าหัวแล้ว
สวย
เออ
เออ
ทำไมเหรอ
<laughs>
ทำไมเหรอก็ก็ก็ไม่ได้ตึงนะ
เจ้า
ก็ไม่
โคตรกากเลยว่ะ ไม่ตึงว่ะ
อะไรวะเจอทีมปากแซบเฉย
ใครเจอ เชี่ย แคนมึง
เจอทีมปากแซบเฉยอะทุกคน
แคนที่มึงที่สร้างใหม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กากอะ
เดี๋ยวถ้าพอเขาแอคก็หัวร้อนนะ
พวกขอแอคก็ว่าร้อนเอ้ยมากับผู้หญิงด้วย
ฮะก็ ก็ก็เรายังไม่ได้แอคนะ
ก็ยังไม่เด็ก
อืม
เราเราไม่ได้แอคนะ
มึงมากัดต่อแต้มของจริงมึงกลัวอะไรวะเพื่อนไปเร็วๆ
แล้วแล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้มันดูใครอะ
ถ้าถ้าเราเปิด skill มันจะเกิดอะไรขึ้นวะอ๋อเราจะวิ่งเร็วแต่ว่าทำไมมันไม่มี
ไม่รู้อะ
มันดูใครน่าจะดูเพื่อนหรือมั้ง
วงอะ เพื่อนเราวิ่งเร็วมากเลยฮะ
เพื่อนอย่าแอคนะ
เพื่อนเราวิ่งเร็วมาก
ถ้าเพื่อนแอคนี่ตายห่าเลยนะ
เพื่อนเราวิ่งเร็วมากฮะเพื่อนอยู่วงเดียวกับผมอะแต่เพื่อนมันจะยิงคนอื่นไม่ได้
บอกไว้ก่อนนะ เอาเลยตายจะไป
แต่เพื่อนมันจะยิงคนอื่นไม่ได้ทำไมมันไม่มีวงเป็นสีๆให้เห็นวะทุกคน
เหี้ยโอ้โหไม่อัดตัวกูเวท
น่าจะเป็นวงแบบสีๆให้เห็นมั่งนะฮะ
ไม่เก่งครับอัดตัวครับไม่เก่ง
อ๋อไม่เก่งครับอัดตัวเออกูจะอัดตัวทำไมหรอ
อัดตัวไม่ชอบว่ะ
เดี๋ยวเบาเสียงก่อน อัดตัวไม่ชอบอะไรเพื่อนนี่มันแรงนี่มันแรงตึงเนี่ย
ระวังนะสองตัวนะ
เออ สองตัวนะนี่มันแรงตึง
โอ้โหแล้วเพื่อน
นายจะมัวมามัวยิงหัว
โอ้ย
มันตึงเพื่อน
นายก็อยู่ไปเถอะ
มันวิ่งมาละมันวิ่งมาละ
แอบอะไรกันนักกันหนาวะ
ไม่เก่งนะอัดตัวไม่เก่งนะ
แอบอะไรกันนะกระดา แอบอะไรกันนะกระดา
พวกปัญญาอ่อนเขาชอบอัดตัวกัน
เดี๋ยวตายพวกมึงก็ล้อกันอีกไอเวน มาดิแอบอะไรกันนะกระดา แอบอะไรกันนะกระดามาดิมาดิแอบอะไรกันนะกระดามาดิมาดิ
เจนเพื่อนเพื่อนมีอ่ะโดดยิงปังยิงดิ
แล้วก็ดิ
ยิง เอาทำไมมันดูสองคนวะ
โอ้ย
เอ้า อยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยทำไม skill โคโน่มัน
เอาเอาเฮ้ย
มันไม่เห็น
ปังปังอู้
มันไม่ทำให้เห็นแบบเป็นวงวะครับผมนึกว่าจะเห็นเป็นเป็นวงเหมือนไอ้ไอ้ตัวเคนะฮะ
เอ้า หนึ่งเข้าแล้วเหรอ อีไอ้เคียสองตะโขบสองหาแม่
มันไม่มีวงฟ้าวงอะไรให้เห็นเลยเหรอผมนึกว่าจะเป็นอารมณ์แบบวงฟ้านะฮะ
แต่พี่เวพ่อมึง มึงเหมือนมึงคู่ไอ้ควาย
เออมึงโหดไอ้ควายโอ้โหด่าด่าแรงโพดเลยทีมผม <laughs> เมื่อกี้ผมเปิดหัวนั่นไปนะครับ
มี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 ตัวส่งสโคปป่ะไม่ไหววะ
มีตัวส่อง scope ไม่ไหว
ก็ไอตัวสองสโคปเมื่อกี้ก็ถือว่ามัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมยิงหัวมันไปนะครับแต่คือมันไม่ตายนะฮะทุกคนไอ้ที่ทีมนานๆจะเจอปากดีดิถ้าผมเปิดไมค์ไปคุยเคลียร์ด่ากับมันนี้ต้องใส่จะมีเรื่องนะไม่เอาไม่เอารีวิวตัวละคร ดูความปากแซบของมันนะฮะ <laughs> กูอย่างชอบเลยวะ
บอกเลยไม่เก่งนะของมันอะอัดตัว
เฮ้ยแต่มันทำให้ วิ่งเร็วนะฮะ
ตัวขึ้นข้างบน
skill มันผมยังหาจังหวะเปิดไม่ได้นะครับ ต้องเปิดตอนเพื่อนโดนยิงหนักๆอ่ะทุกคน ต้องเปิดตอนเพื่อนยิงหนักๆแล้วเราไม่รู้เอ้าผมไปเปิดเฉยผมไปเปิดเฉยเลย
ขึ้นข้างบนนะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหมึงอัดตัวอยู่ชุบได้นะ อัดตัวห้ามแม่
ไปไหนแล้ววะ
อ๋อวงมันอยู่ในนี้
มึงเอามึงโหดไอ้ควาย
อ๋อทุกคนวงมันอยู่ในนี้มันต้องอยู่ในนั้นนะฮะผมนึกว่าวงมันจะตามตัวไอ้บ้า อ๋อให้เพื่อนอยู่ในวงในนั้นได้ครับอ๋อเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ระวัง โอ้จะตายห่า
อ๋อถ้าเพื่อนโดนยิงให้เพื่อนไปอยู่ในวงนะครับ
เห็นแล้วเพื่อนซ้าย นั่นแหละต้า
แต่เราก็จะวิ่งเร็ว
อุ๊ย
โอ้ยเชี่ยผมโดน
เอ้าเหี้ย
อ้าวเชี่ย
สวยแล้วไง
โอ้ดูมันใช้ปืนแล้ว
โอ้โห
เอาเพื่อนมึงมาเร็วๆไอ้เบอร์หนึ่ง
ดูกูใช้ปืนดิ
เอ้า
หืม
มึงปากแซบมากไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วผมนะ
โอ้โหล่วงไปดิโอ้โห
ลุมสามเลยเหรอ
โอ้โห
ห่วยแล้วกูล่ะ
แล้ว แล้วกูละ
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้มึงตึงมากไม่ใช่เหรอเพื่อน
อยู่ยังไงวะ
เออเออมึงตึงมากมึงใส่มาเลย
ท่อนะ มีตัวมาหานะ
เออมีตัวมาหาเออเอออันนี้อันนี้อันนี้เอออันนี้
นี่ไง นี่ไง
อันนี้ตะกบ
เอากูตายเลยนะ
เออเอออันนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ลุมลุม
ผมมัวแต่โฟกัส skill โคโน่นะครับผมเลยแบบว่าไม่ค่อยได้ดูเพื่อนเท่าไหร่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะลองกด ปึ๊บอ่ามันก็จะเป็นวงอย่างนี้นะคะทุกคนจะเป็นวงนี้
เอ้า
นี่ตัวใหม่เหรอ
นี่จะเป็น
แล้วแล้วมึง
อ๋อนี่
วงนี้ครับ
เปิดอะไรอ่ะเปิด
ไงตัว
จะเป็น
ทำไมอ่ะ
จะเป็นวงอย่างนี้กูอัดคลิปไม่ได้บางทีอ่ะ
ตัวใหม่
เอ้าเหี้ยมีเสียงช็อตด้วย
กูอัดคลิปไม่ได้เพื่อนบางที
ไอ้เหี้ย
เย้ ตัวใหม่ตัวใหม่กูอัดคลิปเพื่อน
โอ้ยใจเย็น
อ่า
โอ้ปืนโคตรดีด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮัลโหล
โอ้ปืนโคตรดีดเลย
แจ้ง
อย่าอย่าเพิ่งตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ทีมจะไม่สมดุล
ไม่ตายเพื่อนมึงระวัง
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วเธอ
เธอเออกูรู้แล้ว
เต็มเลยนะหน้าเธอนะ
มันมาละ มันมาแล้วเพื่อนมันอยู่บนหัวพวกเองน่ะ
ทำไมตรง
เชี่ย
เต็ม
เราไม่มีเลยวะ
ระเบิดอ้าวโอ้ตัวระเบิดกูด้วย
มันไปไหนกันหมดวะ
ต่อแต้มของจริงว่าสั้น
มาแล้ว
ต่อเต็มของจริงวะ <laughs> ทั้งผัวทั้งเมียเลยว่ะ
สวยงาม
เอ้ยพวกเองแม่งทั้งผัวทั้งเมียเลยว่ะ
เดี๋ยวเราเป็นคนทำเอง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ระวังข้างบน
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นแม่งยังเล่นได้อยู่นะครับไอ้นั่นแม่งเล่นได้อยู่
เออมันมันขึ้นไปข้างบนสองตัวเลยวะ
อ่ะยิงได้อยู่ ระวัง อ่ะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ย
ระวังระวังเฮ้ย
เอามันอยู่เนี่ย
ทีมไม่ระวังเลยโอ้
ไอเด็กเวร
ทีมไม่ระวังเลยอ๋อผมไปเปิด skill ผมเผลอไปกดเปิด skill นะฮะทุกคนผมลืมผมนึกว่าเล่นนรกยังไม่ชินไง
เจ็บนะบอกเลยเจ็บนะ
ไปฮะได้อยู่เดี๋ยวเราขึ้นไปใส่เลยก็ได้
เอาเลยเพื่อน
เราขึ้นไปใส่เลยก็ได้เราขึ้นไปใส่เลยก็ได้มาเพื่อนมาเพื่อน
ขึ้นแล้วเพื่อนแม่ง ดาวดาวดาวจะตายห่า
มาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้โหเพื่อนแม่งขับของจริงว่ะ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เออสวยสวยสวยเอาเรื่อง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 
เออ ขอของละกันพอดีหิวมากเลยู
อักอักอักเอ้ยเอ้ยวิกเตอร์ก
อ๋อสองเท่าแล้วเหรอ
โอ้ยวิกเตอร์กูจบละมึงยังปากดีไม่หยุดอีกเหรอเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่
สี่คิวก็ damage มากกว่ามันสักนิด
พวกมึงมาอยู่ในนี้ดิเออพวกมึงมาอยู่ในนี้เปิดวงเออกูจะอัดกูจะถ่ายปกคลิป
โอ้โหมึงเปิดเกาะทำไมอ่ะไม่เปิดเกาะเราใช้อันนี้
กูจะถ่ายปกคลิป กูจะถ่ายปกคลิปมึงเข้ามา กูจะถ่ายปกคลิป โอโอเคครับเท่านี้ก็พอรู้จังหวะคร่าวๆแล้วว่ามันใช้ยังไงนะฮะ ต้องให้เพื่อน
เฮ้ยยิงหาไหม
ต้องให้เพื่อนอยู่ในนั้นนะครับ ต้องให้เพื่อนอยู่ในนั้น
ตาย
โอเคเพื่อน มึงอย่าปากแซบมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันพลิกเกมมาเดี๋ยว มึงซวยนะเพื่อนนะ นี่ไงวะ
เอ้าเอ้า
เอาเฮ้ย
ยิงอย่างยิงอย่างโหด
ยิงหัวเฉย
ล่วงไปดิอ๋อนี่น่าจะเพื่อนมันนะครับ เพื่อนกัน เพื่อนกันมันก็มันดี ขออยู่วงด้วยละกัน โอเคเพื่อน พวกนั้นกระดัน นู่นโดนวะครับ
ตาตาอ้าวตาย
อ่าล่วงไปหนึ่ง เจริญเจริญนะพวกเองอะ เจริญนะ
ตายสี่
เจริญเจริญนะ เจริญเจริญนะพวกมึงอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ วิ่งใส่นี่เลยแล้วกัน
โอ๊ยเบื่อไม่เล่นแล้วขี้เกียจ
โอเคครับผม
เอ้า
ล่วงไปหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
ตีตัวไป
เฮ้ยสวย
โอเคครับล่วง
ดาวหนึ่งเฮ้ยสวยหัวว่ะ
มันร้อน
สวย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 
สวย
ขอปั๊มยาก่อน ขอปั๊มยาก่อน ปั๊มยาไม่ได้
สาม
เอ้าเฮีย
เฮ้ยเพื่อน มึงอย่าไปตายดิ โอ้แม่ง
โอ้ย
ไม่ตึงเลยไม่ตึงเลย
ยาหมดลูก
นายไม่ตึงกันเลยอ่ะ แล้วนายบอกว่าให้เราเล่นตึงๆ
เจสเอเคมังกรว่ะ
แต่นายไม่ค่อยตึงเลยอ่ะ แต่นายไม่ค่อยตึงกันเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ
เยส้
ทอว่า
เออเฮีย ระวังนะ
ระวังระวังอะไรเพื่อน ระวังอะไรเพื่อน เราไม่ตายหรอก เราไม่ตายหรอกเพื่อน นายจะตายกัน สรุปเหลืออีกสองตัวใช่ไหมเนี่ย น่าจะเหลืออีกสองตัวนะครับ วิ่งเร็ว
เสียงเลยเวน
อุ้ย
เสียงอะไรวะ
ยาหมดวะทุกคน
เฮ้ย เสียงอะไรปิ้ววะ
เสียงอะไรอะ
อ้าวทำไมมีคนดูห้าคนนะ อ้าวทำไมเป็นคนดูห้าคนวะ
ก็กูใช้ตัวละครนี้ไงแล้วเพื่อน
อ๋อเชี่ยเน็ตปิงสัตว์
ทำไมเป็นคนดูห้าคน พอเราใช้ฮูปล่า
ไปได้นะอ้อมหลังมันอะได้ปะ เพื่อนเพื่อน
อืมไอ้เหี้ย
กูกิ่งตายเฉย
โอ้ my god <coughs> เฮ้ยนี่มันโดนยิง เราจะได้เปิด skill ให้มัน ผมว่าพี่ต้าคงคงไม่ได้ไปสร้างห้องพี่ต้าแล้ว เพราะว่า skill ตัวละครนี้มันไม่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะฮะ คือมันเปิดวงแล้วก็แค่อยู่ในวงนะครับ แต่ว่าพอกดเปิดวงเนี่ย เราจะวิ่งไววิ่งอะไรนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่คือมันมันหาจังหวะเปิดให้เพื่อนยากนะครับ
นี่อยู่ไหนกันหมดล่ะ
มันหาจังหวะเปิดให้เพื่อนยาก
อ๋อบนหลังคา
หลังคา เราหาจังหวะเปิดให้เพื่อนยากไปหน่อยฮะ
อ๋อโอ้ตายตาย
โอ้ตายเลย ลงหนึ่ง ลงหนึ่งฮะ สวย ลงไป สวยเหลือตัวหนึ่งข้างใน สวยเพื่อนโอเคสวยมากสวยมาก โอเคครับก็ประมาณนี้คือคือ skill มันประมาณนี้นะครับแต่เราไปหาหาจังหวะเปิดให้เพื่อนไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยเน็ตแม่ง ร้อยห้าสิบปีหาแม่ง
เราหาจังหวะเปิดให้เพื่อนไม่ได้
จะปีนทำไมวะ
ดีอะไรของมึงวะ
ท่อเด้อ
มันเหมือนมันบ่นอะเหมือนมันดีดอะทุกคนเหมือนมันดีดอะเอ้ยอันนี้ skin อะไรอะเออทุกคนมันมี skin ปืนใหม่ด้วยผมยังไม่ได้สุ่มเลย โอเคครับเออมันเป็น skin อาร์คอะทุกคน โอ้ผมไม่ได้สุ่มเฉย เดี๋ยวก่อนเอาแล้วกูเปิดวงทำไมน่ะ ผมเปิดวงอย่างเงี้ยเผลอเปิดวงนะครับเอ้ยแต่มันวิ่งเร็วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงนู่นมันยิงนู่นเกือบเออหัวแตกไปสวย เป็นงานอยู่ก็ระวังมาข้าง รู้สึกว่าไอ้นี่ก็ มันไม่ได้มีดีแค่ปากว่ะเฮ้ยมันค่าหกเท่าผมว่ะ เป็นไปได้จังใดวะ มันยิงหกเท่าผมเลย มันก็ถือว่ามันก็มันก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะทุกคน มันก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหผมร่วงสวยเพื่อนไอวอ
ไอ้หมอ
ผู้หญิง
อืมตอนนั้นในเน้นไม่แตก
ผู้หญิง โอ้เรียบร้อย
เป็นไปได้
โอ้โหเรียบร้อยไม่แตก เฮ้ยแต่ได้อยู่เฮ้ยแต่แต่แต่นี่มันก็เล่นเป็นนะพอเล่นเป็นพอเล่นเป็นไม่ได้พอเล่นเป็นแหละมันเล่นได้เลยมันไม่ได้มีดีแค่ปากวะครับ มันไม่ได้มีดีแค่ปาก อ่าล่วงไปแล้ว เหลือมึงคนเดียวแล้วเพื่อนเอาดิ เอาดิเอาดิเหลือมึงคนเดียว โอเคครับไม่หัว นั่นไงเรียบร้อยแล้วมึงอะ เรียบร้อยเอาเฮ้ยหัวแตก มาดูกันว่าสองหนึ่งมันจะไหวหรือเปล่าเฮ้ยมันยิงหัวได้นะน่ะ มาดูกันว่าสองหนึ่งอันนี้มันจะไหวหรือเปล่าครับ มาดิมาดิ นั่นแน่ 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 มาข้างเฉย เรียบร้อยอุ้ยหัวคมมากหัวคม คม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  ผมยอมเลยผมยอมเลย เอามันชุบเพื่อน เฮ้ยคมคมคมจริง คมว่ะไอ้นี่ไม่ดีไม่ได้มีมันมันไม่ได้มีดีแค่ปากว่ะมันไม่ได้มีดีแค่ปากว่ะครับมันไม่ได้มีดีแค่ปากว่ะเอาไปหนึ่งไลค์ เออ นายมันไม่ได้มีดีแค่ปากโอเคเพื่อน
ก็โก้อยู่นะ
เรานับถือเลย
สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุ่ม
แหมแต่ผมไอ้นั้นไม่ล่วงนะฮะยิงไอ้นั้นไม่ล่วงมันเสยผมล่วงเฉยเลย
น่าจะโหดอะไรมากมาย
โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะโอ้แต่ damage ต่างกันแค่สองร้อยเองเพื่อน โอเคครับผมก็คือ skill โคโน่เข้าใจง่ายๆเลยครับคือถ้าเราเปิดวงเนี่ยให้เพื่อนเราไปอยู่ในวงนะฮะมันจะกัน damage มันจะกัน damage ได้หกร้อยนะครับคือโดนยิงมาหกร้อยอ่ะคือเหมือนมี ice wall ตั้งให้อ่ะ ice wall ใส่ตั้งให้หกร้อยนะครับ คือไอไอวอลเลือดมันจะประมาณสองร้อยใช่ไหมเลือดไอวอลเหมือนมีไอวอลมาตั้งให้ประมาณสามลูกนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับสกิลโคโน่นะฮะคงไม่ต้องเข้าไปสร้างห้องให้ดูนะครับคืออันนี้มารีวิวคร่าวๆนะฮะอันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสุ่ม skin อักต่อไปเลยนะครับผมอักลั่นสองบวกแม่นยำครับผมแต่คือผมจะเล่นให้ดูในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยคงไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าผมต้องรีบตัดต่อคลิปนะฮะตอนนี้ตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยผมต้องรีบไปงานบวชนะครับผมเลยทำทำไม่ทันแน่เลยงั้นเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวอักเราไปเล่นในคลิปหน้านะครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับผมไปสิบใบแรกเราจะเอ้ยได้เฉย โอ้ได้ เอ็ม พี สี่สิบ เฉย เอ็ม พี สี่สิบ Engineer นะครับ โอเคครับอีกสิบใบเฮ้ย โอ้โห ได้อะไรอะ เอ้ากล่องทองกล่องทองทำไมไม่ได้เอ้างงโพด บั๊กเอ้าบั๊กกล่องทอง ทุกคนครับมันบั๊กกล่องทองเอ้าทำไมกล่องทองมันเช่าอ่ะอ๋อไม่ใช่บั๊กกล่องทองคือถ้าถ้ามึง มึงมึงจะออกทองอย่างนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมเพื่อนแต่คือมึงไม่ใช่ถาวรใช่ไหมเอออันนี้แหละได้ถาวรนะครับมาแล้วครับผม Cyber Bounty Hunter นะ Cyber Bounty Hunter นะครับผมบอกเลยว่าลั่นสองน่าจะโกงเอาเรื่องนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาถือให้พี่คริสเตียโนโรนัลโดของเรานะครับอันนี้กากไปเลยนะฮะลั่นหนึ่งเจอลั่นสองเข้าไปนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็รีวิวคร่าวๆหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน